สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับวันนี้จะพามาชมแปลงหญ้ากินนีนะครับที่โคบาลได้ หว่านปุ๋ยไว้นะครับทิ้งไว้นะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณสัก2สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์นะครับแล้วก็ช่วงที่ฝนตกนะครับผมก็จะไปหว่านปุ๋ยณตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะครับพบว่าหญ้ากินนีนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวโคบาลพามาชมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแปลงหญ้ากินนีนะครับที่ผมได้หว่านปุ๋ยทิ้งไว้แล้วนะครับก็ สวยงามมากนะครับแปลงนี้ก็จะได้ให้วัวกินหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับดูนะครับชัดๆเลยนะครับ ครับไอ้สำหรับวิธีการของผมก็คือผมจะนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับในเราบริเวณที่เรามีพื้นที่เยอะๆนะครับเยอะๆแล้วก็พื้นที่ว่างนะครับเราก็จะทำการปลูกหญ้าทิ้งไว้เป็นจุดๆนะครับแล้วก็ไปหว่านปุ๋ยเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเราดูพยากรณ์อากาศว่าตอนไหนที่ ฝนได้ตกนะครับฝนตก วันไหนเราก็จะไปหว่านวันนั้นนะครับ ซึ่งก่อนที่จะฝนตกนะครับเราก็ไปหว่านทิ้งไว้นะครับเพราะว่าหญ้านี่สวยงามมากนะครับแปลงหญ้ากินนี้แปลงนี้ <coughs> ก็จะสามารถให้วัวกินได้ประมาณสัก ตรงนี้น่าจะ2วันอยู่นะครับ2วันนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นปลูกหญ้าขนนะครับโคบาลจะตัดแล้วก็ไถครับแล้วก็ลงหญ้าขนทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาชมหญ้าแปลงกินนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆขึ้นเต็มเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเราแค่ดูแลเรื่องปุ๋ยแค่นั้นเองนะครับในหน้าฝนนะครับไปตัดตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ล้อมรอบนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้กำลังพอดีนะครับไม่แก่เกินไปนะครับ กำลังพอให้วัวกินดีๆคาดว่าตรงนี้น่าจะได้ประมาณสัก2วันอยู่นะครับตำแหน่งนี้ พื้นที่บ้านตัวนี้ผมก็จะมีแผนนะครับที่จะปลูกนะครับหญ้าขนทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ครับ เราปลูกไว้เป็นจุดๆไปเพื่อให้หญ้าพอเพียงนะครับเราจะสามารถที่จะไปเอาจุดนั้นจุดนี้ได้ทั้งหมดครับ สำหรับการบริหารจัดการเรื่องหญ้านะครับแล้วก็หลักๆก็คือเราดูแลเรื่องปุ๋ยให้ดีนะครับ หน้าฝนเราไม่ต้องรดน้ำนะครับเราก็ไปหว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็หาพันธุ์หญ้ามาปลูกนะครับแค่นั้นเองนะครับที่หว่านไว้ก็มีอีกเยอะนะครับ เรามาดูกันว่าแปลงหญ้าธรรมชาติที่โคบาลได้หว่านปุ๋ยไว้นะครับเป็นยังไงนะครับเป็นหญ้าธรรมชาติด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้หว่านปุ๋ยทิ้งไว้นะครับก็ยาวนะครับไปตัดได้อีกหลายวันนะครับกว่าที่ฝั่งนู้นจะ เกิดขึ้นนะครับฝั่งนี้ก็จะ เริ่มยาวนะครับแล้วก็จะมี หญ้าให้วัวกินได้ตลอดทั้ง หน้าฝนเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับหน้าฝนนะครับก็คือตรงบริเวณ พื้นท้องนาอะไรต่างๆ ก็จะปลูกข้าวเกือบทั้งหมดนะครับ เราก็หาบริเวณพื้นที่ที่เป็นเนินนะครับ แล้วก็ ไปไถนะครับ แล้วก็หาพันธุ์หญ้านะครับไปปลูกนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผม เล็งที่หญ้าหวานหญ้าไอ้ ขนนะครับ เพราะว่าหญ้าขนนี้สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ถ้ามีน้ำมานะครับหญ้าขนก็จะเกิดนะครับ สำหรับหญ้าที่ ปลูกค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันต้องใช้การดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ดังนั้นเราก็ถ้าตำแหน่งที่เราปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเราต้องประคบประหงมนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็หญ้า กินนี่นะครับที่งามนะครับ ก็ โดยหลักเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนกันครับ ขอให้เราปลูกรอบแรกติดนะครับ ต่อไปก็มีน้ำมีปุ๋ยนะครับ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ เราหาพื้นที่นะครับวางเป็นจุดๆนะครับ แล้วก็ไปหว่านปุ๋ยนะครับลงแปลงหญ้านั้น ก็จะทำให้ บริเวณนั้นมีหญ้าได้กินให้วัวกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ แนวคิดโคบาลก็คือหาตำแหน่งที่ปลูกนะครับ แล้วก็ไปปลูกทิ้งไว้หว่านปุ๋ยทิ้งไว้นะครับเราก็จะได้หญ้าให้วัวกินได้พอเพียงนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ